พัด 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 เดี๋ยวพัด เดี๋ยว พัด
ไม่
ไอคนที่คุณว่าไม่เป็นใคร
กลัวเหรอ กังวลกระวายใจมากจนทนไม่ได้ใช่ไหม แต่สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่เนี่ย มันไม่ได้มาแต่เสี้ยวความเจ็บของฉันในตอนนี้หรอก
อย่าเอาเรื่องแค่นี้ มาทำลายชีวิตคู่เราสิพัด ผมก็แค่สนุกสนุกนะ แต่ว่ายังไง ผมก็รักคุณที่สุดนะพัด
ทุเรศ คุณกล้าพูดออกมาได้ยังไงเรื่องแค่นี้เหรอ เชิญคุณไปสมสู่กับมันต่อให้เต็มที่เลยนะ แล้วก็เลิกยุ่งกับฉันอีก
พัด
ไม่
พัด พัดพัด
ไม่
พัด พัดผมขอโทษ
ไม่
พัด ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกนะพัด
ไม่ไม่
พัด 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 เดี๋ยวพัด เดี๋ยว พัด พัด
เลิกยุ่งคุณพัดได้แล้ว
พัด เรื่องในบ้าน เราควรคุยกันสองคนนะ คุณไม่ควรฟังคนนอกนะพัด
สองคนเหรอคะ มันมาถึงขนาดนี้แล้ว มันต้องคุยกันสามคนแล้ว
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอแล้วดาว เธอรอคุยกับทนายฉันทีเดียวเลยแล้วกัน
ได้ยินแล้วนะคะรัฐ ว่าเขาไม่อยากคุยกับเรา คุณก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เอาเข้าจริง ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากเสียชื่อเสียงเพราะเรื่องการหย่าหรอกค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ
นี่พัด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  พัด ผมไม่ได้อยากหย่ากับคุณนะพัด ผมรักคุณคนเดียว ผมขอโทษ ให้โอกาสผมสักครั้ง ผมสัญญาพัด ว่าผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกนะ พัด พัด ผมจะพาคุณไปหาหมอที่เก่งที่สุด เราจะไปปรึกษากัน เรื่องมีลูกนะพัด นะพัดนะ คุณจะทิ้งผมไปไหนนะ ผมอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีคุณ
คุณเชื่อเขาเหรอครับคุณพัด
พัด คุณต้องเชื่อผมนะครับ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงคะคุณทำแบบนี้ได้ยังไง คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
มันบ้าเลยเนี่ย
ก็คุณทำแบบก่อนนี่คุณพูดกับฉันว่ายังไงแล้วคุณทำกับฉันได้ไง
เอาพอแล้ว
นี่ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็น ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.